สวัสดีครับ ร้าน Tiger Ink World นะครับ จะมาสาธิตวิธีการรีเซ็ตตลับหมึกนะครับ เครื่องพิมพ์ Epson รุ่น XP 220 นะครับ สำหรับเครื่องที่เราใช้งานไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นเตือนหมึกแบบนี้นะครับ นะฮะ ก็คือในคอมมันก็จะเตือนว่าหมึกต่อไปนี้ นะครับ หมดหรือว่าเหลือน้อยนะครับ มันก็จะขึ้นเตือนอย่างนี้ นะครับแสดงว่า เครื่องนี้มันก็จะเซ็นเซอร์เฉพาะหมึกในตลับนะครับ ไม่เกี่ยวกับ ink tank ตรงนี้นะครับ ink tank ตัวนี้เราก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีตลับอยู่ ก็เราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ให้เห็นตลับข้างใน นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาให้เห็นตลับข้างในตรงนี้นะครับ อันนี้ที่ตัวคอมพิวเตอร์ ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ ไม่สามารถตรวจพบตลับน้ำหมึกได้ขึ้นกากบาทนะครับ อันนี้ขึ้นทุกสีเลยนะครับ แล้วแต่นะครับ บางทีเราใช้งานอาจจะขึ้นเฉพาะสีดำหรือว่าสีบางสีที่มันหมดอย่างเงี้ย ครับ เปิดฝาขึ้นมานะครับ คราวนี้เรากดไปที่ปุ่ม stop คือปุ่มนี้นะ ที่ปุ่มเป็นไฟตรงนี้ครับ กดหนึ่งทีนะครับ สังเกตตลับนะครับ มันจะเลื่อนออกมานะครับ เลื่อน คราวนี้เลื่อนมาชี้นะครับ ก็คือตำแหน่งนี้ของเครื่องนะครับ ชี้ว่าตัวไหนหมดนะครับ ถ้า ตำแหน่งนี้นะครับ ไปชี้ไว้ที่ตลับใด แสดงว่าตลับนั้นหมดนะครับ อันนี้คือชี้ที่ดำนะครับ แล้วก็กดไปอีกทีหนึ่ง มันก็จะ ถัดไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับ จากดำมาเป็นเหลืองนะครับ กดอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะกลายเป็นสีแดง นะครับ แล้วกดอีกทีหนึ่งปุ๊บจะกลายเป็นสีฟ้า นะครับ อันนี้คือมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เรากดอีกครั้งหนึ่ง จนมาหยุดอยู่ตรงพื้นที่โล่งๆนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ นะครับ ย้ำนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ จนมาหยุดอยู่ตรงพื้นที่โล่ง นะครับ แล้วเราค่อยบีบสวิตช์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ สวิตช์สีดำบนตลับหมึกตัวนี้ครับ กดนะฮะ กดค้างไว้นะครับ ประมาณ 3-5 วินาทีครับตัวนี้เป็นการรีเซ็ตนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดปุ่มหน้าเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องทำงานนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเครื่องก็จะ รีเซ็ตตัวเอง วิ่งกลับไปกลับมา นี่นะครับ ตัวนี้ครับมันก็จะขึ้นไฟขึ้นมานะครับ อันนี้คือเครื่องพร้อมทำงานนะครับ อันนี้ถ้าเราใช้งานไปเรื่อยๆตัวนี้เกิดมันลดลงไปเรื่อยๆอีกนะครับ เราก็ทำวิธีเดิมนะครับ ก็คือรีเซ็ต นะครับ ลองดูนะครับ